วันนี้ Food Day ขอเสนอเมนูข้าวต้มกุ๊ย มาพร้อมกับเครื่องเคียงกับข้าวง่ายๆสามัญประจำบ้านเตรียมน้ำยำอเนกประสงค์กันก่อนเลย น้ำยำนี้กินกับอะไรก็อร่อย ซอยหอมแดงกระเทียมพริกขี้หนู ใส่เยอะๆ ยิ่งใส่เยอะยิ่งเข้มข้นยิ่งแซ่บ เรื่องซอยเรื่องยำบ้านนี้ถนัด มาเตรียมปรุงน้ำยำกันต่อเลย น้ำยำสูตรนี้อร่อยข้นนัวแน่นอน ใส่น้ำเชื่อมหรือน้ำมะจ่าลงไป เติมความเค็มด้วยน้ำปลาหอมๆ ต่อด้วยน้ำมะนาวแป้นสดๆ บ้านนี้ชอบกินเปรี้ยว ใส่น้ำตาลทราย ใส่ผงนัวตามชอบเลยนะ จากนั้นก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ปรุงแล้วก็ชิมรสเอาตามชอบเลยเปรี้ยวเค็มหวาน ส่วนผสมเข้ากันดี ก็ใส่หอมซอย กระเทียมซอย พริกซอยที่เราเตรียมไว้ลงไป พูนๆเลยแหละจานนี้ส่งคลุกเคล้าให้เข้ากันน้ำยำสูตรนี้อร่อยแซ่บแน่นอน ไข่เค็มแดงๆที่เราซื้อในโลตัสปลาทูทอดหอมๆ เมนูต่อไป หมูแดดเดียวทอดพริกสด ใช้ไฟกลางทอดหมูแดดเดียว ใช้ไฟกลางทอดหมูจะไม่อมน้ำมัน แล้วก็นุ่มไม่แข็งกระด้าง พอหมูสุกทั่วกันเราก็ใส่พริกกับกระเทียมสดลงไปเลย ทอดจนเหลืองหอมเตะจมูก เราก็พร้อมที่จะจัดเสิร์ฟได้เลย หมูแดดเดียวหั่นเต๋าแบบนี้ทอดสุกง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะ ได้กระเทียมกับพริกทอดมาอีกเข้ากันมากๆ ตามด้วยไข่เจียวทรงเครื่อง จะใส่หมูสับหรือผักอะไรก็ตามชอบได้เลย ถ้าชอบกรอบฟูก็ใส่น้ำมันเยอะๆ กรอบนอกนุ่มในก็ใช้ไฟแรงหน่อย ทอดจนสุกหอมกำลังดี เรื่องของไข่เจียวเป็นสูตรบ้านใครบ้านมันเลยจ้ะไม่ต้องพูดเยอะ ทำเสร็จก็จัดเสิร์ฟได้เลย งานยำงานทอดเสร็จไปเรียบร้อยมาผัดกันต่อเลย ผัดผักบุ้งสู้กระทะไฟไม่แดงแต่เด้งกรอบเด้อใส่น้ำปรุงสำเร็จเล็กน้อย บ้านนี้ชอบกินก้านๆกรอบดี ผัดเลยผัดด้วยความคล่องแคล่ว กระฉับกระเฉง ผัดแค่พอเข้ากันเป็นเสร็จ เตรียมเครื่องเคียงเสร็จกันเรียบร้อย เราไปเตรียมจัดโต๊ะกันได้เลยข้าวต้มร้อนๆพร้อมเครื่องเคียงชุดนี้ อิ่มอร่อยประหยัดแน่นอน ทุกเมนูทำง่ายสามัญประจำบ้านสุดๆข้าวต้มกุ๊ยร้อนๆพร้อมเครื่องเคียงชุดนี้ทั้งอิ่มแล้วก็ประหยัด อย่าลืมกดติดตามกันนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ